Hello, hi everybody. <laughs> ครูอยากเป็นยูทูบเบอร์บ้างอะ <laughs> อ่ะ มาต่อกันที่ EP น่าจะเป็น EP ท้ายๆของเรื่องนี้แล้วนะคะ เพราะเรายังขาดอีกนิดนึงสำหรับเรื่องการใช้เซตในการแก้ปัญหาเนาะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเฉลยการบ้านที่ให้ไปดีกว่านะคะ ถ้าแบบนี้ครูวาดจากไฟล์ที่แล้วเลยนะคะ ไฟล์ที่แล้วเนี่ยมันตอบไปว่าอะไรเท่าไหร่บ้าง เราลองมาดูต่อเนาะ B ลบ A แสดงว่าเราจะเอาแค่ส่วนไหน ส่วนนี้ใช่ไหมคะ เราต้องตอบด้วยความเร็วแล้วนะ เพราะว่าเราทำมาหลายรอบ เพราะฉะนั้นมันก็คือ 19 อย่างเดียวค่ะ A complement ไม่ใช่ A แสดงว่าเราต้องระบายส่วนที่มันไม่ใช่ A มันกินตัวเลขอะไรบ้างคะ 19 กับ 41 19 บวก 41 ได้ 60 ใช่ไหมคะ B complement ไม่ใช่ B เอา 34 บวก 41 ก็ได้ 75 และ A union B complement ใช่ไหมคะ A union B complement คือไม่เอาที่มันเป็น A union กับ B ก็ตอบ 41 ได้ไหม ได้ง่าย มาข้อที่ 2 เขากำหนดเอกภพสัมพัทธ์ U ซึ่ง NU มีจำนวน 50 และให้ A กับ B เป็นสับเซตของ U โดยที่ NA เท่ากับ 25 NB เท่ากับ 30 NA intersect B เท่ากับ 15 เอ้ย 13 เพราะฉะนั้นง่ายเลย ง่ายเลย ง่ายเลยจ้า ครูถามว่าสิ่งที่เรารู้นะ เรารู้ NA เออ ในสูตรต้องมี NA เรารู้ NB ใช่ เรารู้ NA intersect B เรารู้ เพราะฉะนั้นมันหาอะไรได้เลยคะ มันหา NA union B ก็คือข้อที่ 1 มันจะเท่ากับ NA บวก NB แล้วก็ลบ NA intersect B จำได้ไหมคะ สูตร สีไม่ค่อยชัดเลยเนาะ ทีนี้ NA มาเท่ากับเท่าไหร่คะ 25 บวก NB คือ 30 ลบ 13 ได้เท่าไหร่ เป็น 55 55 ลบ 13 เป็น 37 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ตอบเท่ากับ 37 ใช่ไหม A ลบ B คือเอาแต่ A ไม่เอา B ไม่เอา B ที่ว่านี่คือ B ส่วนที่มันเป็นยังไงกันคะถ้าวาดวงกลมเหมือนเดิม เอาแต่ A ไม่เอา B มาคืนส่วนนี้ใช่ไหม แสดงว่า อ๋อ เราเกือบจะตอบ 25 ได้แล้วนะ แต่เราไม่เอาส่วนนี้ไง ถูกไหมคะ เราไม่เอาส่วนนี้ เราก็ต้องเอา NA ลบออกด้วย NA intersect B ถูกไหม ถูกไหมคะ เราถึงจะได้เป็น NA ลบ B ถูกไหม ได้เท่าไหร่คะ NA มี 25 ลบ NA intersect B มี 13 เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ 12 ค่ะ อันนี้เคยบอกแล้ว อันนี้เคยบอกแล้วว่า จริงๆดูแบบนี้มันยาก ถ้าหนูดึง complement ออก มันจะได้เป็นจาก A complement ก็เป็น A ใช่ไหม จาก intersect ก็กลายไปเป็น union จาก B complement ก็กลายเป็น B ดึง complement ออกไปด้านนอก มันก็คือส่วนที่ N union กับ B แต่เราไม่เอาส่วนนั้น แสดงว่าถ้านี่คือเอกภพสัมพัทธ์ เราไม่เอาข้างในอะค่ะ เราไม่เอา NA union B อะค่ะ เราก็คือเอาแค่ข้างนอกใช่ไหมคะ เอาแค่ข้างนอก เพราะฉะนั้นมันคือส่วนที่มันไม่ใช่ NA union B ถูกไหม NA union B มันมี 37 เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เอา NA union B เรารู้ว่าทั้งหมดมันมี 50 หนูก็เอาอะไรเลย 50 ลบ 37 ได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย 13 ทันไหม ได้ไหมคะ ได้อยู่เนาะ ข้อที่ 4 ให้ A และ B เป็นเซตจำกัด โดยที่ NA เท่ากับ 18 NB เท่ากับ 25 และ NA union B เท่ากับ 37 หา NA intersect B จากสูตรปกติเลยค่ะ NA union B เท่ากับ พูดตามไปด้วยนะ ตัวเองจะได้ไม่ลืม NA บวก NB ลบ NA intersect B หนูแทนเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ 37 NA หนูรู้ว่ามี 18 NB หนูรู้ว่ามี 25 หนูกำลังต้องการหาสิ่งนี้ แก้สมการเลยใช้ความรู้ม.ต้น มันจะได้ว่า n ของ A intersect B มันเท่ากับ เอา 25 บวกกับ 18 ได้เท่าไหร่คะ 43 แล้วเอามาลบ 37 ทันไหม เอา 43 แล้วมาลบ 37 ก็จะได้เป็น เท่าไหร่คะ 6 ข้อนี้ตอบ 6 นะคะ ข้อที่ 4 ตอบ 6 ข้อที่ 5 เขาให้มาว่า n ของ A ลบ B n ของ A ลบ B อ่ะ วาดนิดนึง n ของ A ลบ B คือตรงนี้ ใช่ไหมคะ ตรงนี้มี 20 ถูกไหม แล้วเขาบอกว่า n ของ A union B แสดงว่า อ๋อ มันก็คือทั้งหมดไงจ๊ะ ทั้งหมด 3 ส่วนไง ถูกไหม แต่เขาต้องการหา NB เฉยๆ NB เฉยๆ หนูจะหาได้ไงคะ N ของ A ลบ B เท่ากับ 20 NA union B คือรวมทั้งหมดได้ 80 แสดงว่าอยากหา หนูสังเกตนะ ส่วนที่ครูระบายคือส่วน จะอธิบายยังไงให้เข้าใจ หวังว่าจะเข้าใจนะคะ ส่วนที่ครูระบายตรงนี้คือส่วนสีส้ม ถูกไหม แล้วสีส้มจะประกอบให้เป็น NA union B ได้ NA union B คือเอาส่วน 2 กับส่วน 3 นี้ด้วยใช่ไหม ใช่ไหมคะ ถูกไหม ต้องเอาทั้งสองส่วนนี้ถึงจะประกอบเป็น NA union B ถูกไหมคะ แล้วเผอิญสองส่วนที่เหลือเนี่ย สองส่วนที่เหลือนี่นะ มันดันไปเท่ากับอะไรเลยคะ NB ที่เขาต้องการหา ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเกิดจากส่วน 1 ส่วน 2 ส่วน 3 ตรงนี้คือส่วน 1 เฉยๆ ตรงนี้คือส่วน 2 ส่วน 3 หนูอยากได้ส่วน 2 ส่วน 3 หนูต้องเอาส่วน 1 ส่วน 2 ส่วน 3 ไปทำอะไรกับส่วน 1 ก็ต้องเอา NA union B ลบออกด้วย NA ลบ B เพราะว่า NA union B มีส่วน 1 ส่วน 2 ส่วน 3 แต่ NA ลบ B มันมีแค่ส่วนที่ 1 เราอยากได้ N ของ A เอ้ย N ของ B ซึ่ง N ของ B คือส่วนที่ 2 กับส่วนที่ 3 จริงไหม เออ จริงเลย เพราะฉะนั้นเต้นก็แทนตัวเลขไปเลยค่ะ 80 ลบกับ 20 ได้คำตอบคือ 60 ได้นะคะ ได้เนาะ ทีนี้มาขึ้นอันต่อมานะคะ อันต่อมาเป็นวงกลม 3 วง อันต่อมาเป็นวงกลม 3 วงนะคะ วงกลม 3 วง 2 วงเรามีสูตรละ จริงๆครูก็อยากพูฟสูตรนะ แต่มันยากแล้วมันก็นานมาก เพราะฉะนั้นเรารู้จักสูตรไปเลย เดี๋ยวครูจะสอนทริคการจำนะคะ N ถ้า 2 วงมันเป็น A union B ถูกไหม ถ้า 3 วงก็แค่เติม union C ไป มันเป็นสูตรเนาะ คือ 3 วงรวมกันทั้งหมด ณ ที่นี้ก้อนตรงนี้นะคะ หมายถึง 3 ก้อนหมดเลยจ้ะ 3 ก้อนหมดเลยนะคะ อันนี้คือก้อนนี้เนาะ ก้อนนี้มันจะเท่ากับก้อนอะไรบ้าง แน่นอนเหมือนเบสิกเลยค่ะ มันคือ 3 ก้อนรวมกันนี่ ก็เอา NA มาบวก NB มาบวก NC ทีนี้ปัญหามันก็จะเหมือนเดิม เหมือนคล้ายๆกับ 2 ก้อน ถ้าคุณบวกตรงนี้มันก็เกินกันสิ ดูนะคะ ถ้าคุณบวก เอาแค่ A บวก B เอาแค่ A บวก B นี่เห็นไหมว่าครูระบายส่วนที่มันอยู่ตรงกลางมันทับซ้อนกัน มันก็ต้องลบออกส่วนตรงกลางออกใช่ไหมคะ มันก็ต้องลบออกด้วย ขออนุญาตเขียนข้างล่างนะคะ N A intersect B ลบออกไป1ตัวนะ ถูกไหมคะ แล้วเสร็จปุ๊บ อ๋อ ถ้าฉันเพิ่มวงที่2ไป ถ้าฉันเพิ่มวงที่3ไปพูดผิดไม่ใช่2นะคะ สังเกตสิ วงนี้มันไปทับตั้ง2อันถูกไหม อ้าว ฉันระบายทับซ้อนตั้ง2วงเนี่ย เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องลบ N A ที่มันซ้ำกับ C ลบ N B ที่ซ้ำกับ C ถูกไหมคะ ถูกไหม นึกภาพออกไหมคะ นึกภาพออกเนาะ พอมันลบปุ๊บมันจะเหลือแค่ชั้นเดียวค่ะ พอมันลบปุ๊บมันจะเหลือแค่ชั้นเดียว สมมติอันนี้ลบไปนะ ลบไปมันก็จะเหลือแค่สีเหลืองถูกไหม โอเค ลบไป โอ้ยมันเห็นไม่ชัด อ่ะลบไปมันก็จะเหลือแค่สีเหลืองบางๆชั้นแรกใช่ไหมคะ เหลืองบางๆชั้นแรก ครูไม่น่าใช้สีนี้เลย เหลืองบางๆชั้นแรก ใช่ไหม แล้วชั้นนี้ก็ลบอีก ใช่ไหมคะ ลบอีก อ้าว ทีนี้เหลืองบางๆก็ไม่เหลือแล้วดิ ถูกไหมคะ ลบไป แล้วก็ลบตรงนี้ไป ทีนี้พอมันลบ3อันเนี่ย ตรงกลางเนี่ยมันจะหายไป มันจะโหว่ค่ะ นอกนั้นได้ระบายสีหมด ตรงกลางมันโหว่ไว้ มันโหว่ไว้ อ้าว ฉันไม่มีสี ฉันทำยังไง เธอลบของฉันไป3อัน มันก็เลย เดี๋ยวลบอันนั้น เดี๋ยวลบอันนี้ มันทับซ้อนกันอยู่เนาะ มันก็เลยออกไปหมดเลย สังเกตมันลบไป3อัน แต่พื้นที่ที่มันระบายสีมันมี3วง นั่นแสดงว่า วงกลมมี3วง ถูกลบออกไป3ครั้ง โอ้ พื้นที่ตรงกลางไม่เหลือแน่นอน ถูกไหมคะ พอพื้นที่ตรงกลางไม่เหลือ ฉันก็ต้องบวกพื้นที่ตรงกลางเพิ่มเพื่อให้มันเป็น A union B ไง ฉันก็เลยจะต้องบวกกับ ตรงกลาง ตรงกลางคือตรงที่ทั้ง A ทั้ง B แล้วก็ทั้ง C ซ้ำกัน อันนี้คือสูตรสำหรับ3วงนะคะ สูตรสำหรับ3วง ทวนกันอีกรอบเนาะ มันก็จะมี ถ้าเราจะเอาทั้ง3วงรวมกัน เราจะหาได้จาก เดี๋ยวครูใส่สีให้ตรงเลย 3วงรวมกันครูให้แทนสีเทานะ โอเค มันจะได้ไม่ เป็นข้างไหน A คือสีเหลืองเนาะ NA บวก NB B คือสีฟ้าใช่ไหมคะ บวก NC NC สีแดง เห็นไหม แต่ทีนี้บวกมันทับซ้อนกันอะเราก็เลยต้องลบ ลบมี 3 วงก็ต้องลบ 3 ที่ เพราะมันซ้ำกัน 3 ที่ใช่ไหมคะ ลบส่วนที่เป็นสีเขียวออก เห็นไหม NA intersect B เห็นไหมคะ NA intersect C เป็นสีอะไร สีส้ม อ่ะ ลบสีส้มออก NB intersect C เป็นสีอะไรคะ สีม่วง ม่วงจริงเหรอครู ครูเห็นว่าม่วง ได้อยู่ม่วง ถูกไหม ทีนี้มันลบออกหมดเลย มันลบออกมาเลยตรงกลางบอกว่า แกลบออกมาเลยตรงกลางมันโบฉันจะต้องเติมเข้าไปเอาครูเติมเข้าไปก่อน สีน้ำตาล คือต้องบวกสีน้ำตาลเข้าไปนะคะ บวกสีน้ำตาลเข้าไป มันถึงจะได้เป็นรูปร่างหน้าตาที่ได้ทั้ง3วงเต็มๆแบบนี้ โดยที่แบบว่าเป็น layer เดียวไม่มีอันไหนทับซ้อนกัน ไม่มีไหนแย่งกันเนาะ ได้ไหมคะ อันนี้เป็นสูตรนะ เดี๋ยวสอนจำอีกนิดอะเอา A เอา B เอา C บวกกันปกติ ทีนี้มันซ้อนกันใช่ไหม ลบที่ A ซ้ำกับ B ลบที่ A ซ้ำกับ C แล้วก็ลบที่ B ซ้ำกับ C ถูกไหมคะ พอลบปุ๊บตรงกลางโบเติมตรงกลางเข้าไป บวกเข้าไป โอเค ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างมี 2 ข้อนะคะ แบบเดียว หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีประชากร 220 คน พบว่ามีคนชอบเล่นฟุตบอล ฟุตบอลแบบนี้นี่น่าจะเป็น รู้เลยว่ามันเป็นเซตหนึ่งอันแน่นอน บาสเกตบอลนี่ไงเซตที่ 2 และแบดมินตันรู้เลยว่าเป็นเซตที่ 3 ใช่ไหมคะ เจอคำว่าชอบฟุตบอลและนี่เป็นอะไรคะ intersect union intersect อ๋อแสดงว่าฉันรู้ส่วนนั้นแล้วนี่ และ อ่ะฉันรู้ส่วน intersect อัน แล้วก็และ อ้าว ฉันได้ข้อมูลมาเกือบครบเลย ถ้าจะให้ครบตามสูตร ฉันจะต้องได้ตรงกลางที่มันชอบทั้ง 3 อัน ซึ่ง พอดีเลยไหมคะ ชอบเล่นทั้ง 3 ชนิด สีไม่เห็นเลย ชอบเล่นทั้ง 3 ชนิด พอดีเลยไหมคะ พอดีเลย เพราะฉะนั้น อ๋อ ฉันรู้ละ ว่าเขาต้องการอะไร เนาะ ทีนี้มันขาดข้อมูลไปหนึ่งอัน ตัวเองก็หาให้ครบ มันจะได้ตอบคำถามที่เหลือนี้ได้นะคะ จากสูตรเลยค่ะ จริงๆแล้วมันจะต้องกำหนดให้ A ให้ B ให้ C นะ แล้วก็เขียนว่าทราบ แต่ว่าไม่เป็นไร ด้วยความรวดเร็วเราเคยใช้มาแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าจะแสดงต้องแสดงให้ถูกต้องนะคะ ก็คือจากสูตร NA union B union C มันเท่ากับ NA บวก NB บวก NC ลบที่ซ้ำ ลบที่ซ้ำ ลบที่ซ้ำตัวที่ 3 ทีนี้โบกลางบวกโบตรงกลาง NA ทราบไหมคะ NA ทราบไหม120 ใช่ไหมคะ บวก NB 105 บวก NC 86 ใช่ไหม ลบ NA intersect B ได้ 86 ใช่ไหมคะ ลบ NA intersect C ครูต้องเขียนให้ก่อน ตัวเองอย่าลืมเขียนกำหนดให้นะ ให้คนที่ชอบเล่นฟุตบอลเนี่ยเป็นเซต A อันนี้ B อันนี้ C นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น A intersect กับ B A intersect กับ C B intersect กับ C อันนี้ได้ A intersect กับ B intersect กับ C เนาะ อ่ะ ใส่ไปให้ครบ ลบ 93 ลบ 71 อ่ะครูเขียนเลขซ้ำ อันนี้ไม่ใช่ 86 86 ใช้เลขนั้นไปแล้ว ลบ 93 ลบ 71 ลบ 64 บวก 60 คือแทนตัวเลขไปให้ถูกแค่นั้นเองค่ะ เนาะ เนี่ย NA มี 120 ตัว NB มี 105 NC มี 86 A ลบ B มี 93 เออไม่ใช่ A ลบ B A intersect B มี 93 A intersect C มี 71 B intersect C มี 64 และ A B C ที่ intersect กันมี 60 ใช่ไหมคะ บวกตัวเลขให้เรียบร้อยได้เท่าไหร่ 120 บวก 105 บวก 86 เป็น อ่ะครูทดเอง 1 ทด 1 ไป 1 ทด 1 เป็น 301 ลบกับขอคือคิดเลขดีกว่าเร็วกว่า คือจริงๆมันก็ลบได้แต่ครูขี้เกียจแล้ว นะจ๊ะ ตัวเองก็คิดนะ คิดลองคิด ในห้องสอบไม่มีเครื่องคิดเลขนะคะ 120 บวก 105 บวก 86 ลบ 93 ลบ 71 ลบ 64 บวก 60 143 อ่ะ แสดงว่าเราได้ก้อนนี้มาละ เราได้คุณก้อนนี้มาแล้วนะคะ คุณก้อนนี้นะคะ คือเท่านี้ ทีนี้มาดูคำถามเขาค่ะ คำถามเขาถามว่า จงหาจำนวนคนที่ชอบเล่นฟุตบอลเพียงอย่างเดียว ถ้าเรานึกถึงเนาะ รูปมันมี 3 เซตใช่ไหมคะ A B C ถ้าให้หนูใส่ครูบอกแล้วว่าหนูต้องเริ่มใส่จากเซตที่มันอยู่ตรงกลางที่สุดที่มันซ้ำมากที่สุด ก็คือเซตที่มันซ้ำทั้ง 3 อันมันมีกี่คน 60 คน อันนี้ต้องใส่เป็นอันดับแรกนะคะ อันดับ 2 หนูรู้ตรงกลาง 60 อย่างครูถามนะ A ที่ซ้ำกับ B มันมี 93 หนูรู้ละว่าตรงนี้มัน 60 แสดงว่าข้างบนมันจะเหลือเท่าไหร่ รวมกันให้ได้ 93อะค่ะ ก็คือ 33 ถูกไหม ได้ 93ไหมคะ A ที่ซ้ำกับ C อันนี้มี 60 อยากได้ 71 ก็ขาดอีก 11 นึกออกไหม B ที่ซ้ำกับ C อันนี้มี 60 มันอยากได้ 64 ก็ได้ 4 ถูกไหมคะ ทีนี้ A มันมีทั้งหมด 120 A มันมีทั้งหมด 120 แต่ที่เรามีอยู่เรามี 11 60 แล้วก็ 33 ขาดอีกเท่าไหร่จะเป็น 120 ก็บวกกันสิ 33 บวก 60 ก็ได้ 93 บวก 11 ก็ได้ 90 เอ้ย 104 ขาดอีก 16 ถูกไหมคะ ขาดอีก 16 ใช่ไหม B ตอนนี้มี 93 บวก 4 เป็น 97 แต่มันอยากได้ 105 ก็คือขาดอีกเท่าไหร่คะ 8 ถูกไหมคะ 60 บวก 4 เป็น 64 64 บวก 11 ก็เป็น 75 75 อยากได้ 86 ก็คือขาดอีก 11 ถูกไหมคะ เรารู้ว่าข้างในทั้งหมดเนี่ย NA Union B Union C คือทั้ง 3 วงเนี่ยมี 143 แต่ทั้งหมดประชากรเขามี 200 คน ใช่ไหม แสดงว่าเราเอา 200 ลบ 143 ได้ 57 อ๋อ ข้างนอกเหลืออีก 57 คน หนูจะตอบคำถามได้ค่ะ อย่างที่บอกว่าแผนภาพมันช่วยทำให้การตอบคำถามของหนูมันง่ายขึ้นนะจำนวนคนที่ชอบเล่นฟุตบอลเพียงอย่างเดียวก็คือส่วนที่ 1 ตรงนี้ ถูกไหมคะ ถูกไหม มีกี่คน 16 คน 16 คน จำนวนคนที่ไม่ชอบเล่นกีฬาชนิดใดเลยใน 3 ชนิด ก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ในวงนั้นเลยมีกี่คนคะ 57 คน จำนวนคนที่ชอบเล่นฟุตบอลและบาสเกตบอลแต่ไม่ชอบแบดมินตัน แสดงว่าชอบ A ชอบ B แต่ไม่ชอบ C อ๋อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผิด ฉันเอา A ฉันเอา B แต่ฉันจะไม่มีทางระบาย C 3 ส่วนนี้รวมกัน นึกออกไหมคะ ถูกไหม ห้ามเลยไม่ชอบแบดมินตัน แสดงว่าฉันจะไม่เกี่ยวข้องกับ C เด็ดค่ะ แต่ฉันจะเอา A กับ B ใช่ไหมคะ ก็เป็น 16 บวก 33 บวก 8 ได้ 57 คนเท่ากันนะคะ 57 คนเท่ากันพอได้เนาะ อ่ะ ฝากอันนี้ไปข้อหนึ่งนะคะ ฝากอันนี้ไปข้อหนึ่งกับ เดี๋ยวนะ ครูเปิดหนังสือก่อน ข้อนี้นะคะตัวเองจดไปนะคะ จริงต้องแสดงแบบฝึกหัดอย่างละเอียด แต่ครูเข้าใจว่าขี้เกียจเขียนแล้ว รู้กำหนดให้ เพราะว่าครูเนี่ยสามารถทดได้แต่ตัวเองทดไม่ได้ ตัวเองไม่รู้ว่าไหนคือ A คือ B ตัวเองทราบอะไรนะ ตัวเองทำข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่ 8 ในหนังสือหน้า 45 นะคะ เป็นการบ้าน ได้เนาะ โอเค เจอกันคาบหน้าค่ะ อย่าลืมงานกลุ่มครูนะ